สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ มีคลิปมาฝากกันเป็นดวงรายวันของคนเกิดทั้ง 12 ราศีนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2563 นะคะ ก็เอาไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะสำหรับ คนเกิดทั้ง 12 ราศี รายละเอียดแต่ละราศีนะคะ ดูได้ที่ใต้คลิปกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรยังไงนะคะ ถึงแม้จะเป็นวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2563 เรายังคงคุยกันในเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ เริ่มที่ชาวราศีเมษก่อนเลยนะคะ ราศีเมษได้เด็กถ้วยนะคะ ได้ The Tower แล้วก็ 10 ดาบนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในวันนี้นะจะมีปัญหาในเรื่องของ การเงินกับความรักนะคะเป็นหลักๆนะ ในส่วนการงานน่าจะยังพอรับมือได้อยู่นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจ เรารู้สึกว่า เอ๊ะ จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครได้หรือไม่อย่างไรอะไรยังไงประมาณนี้ เรารู้สึกว่าเราจะจัดการไม่ได้ ไม่มั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องอดทนประคองตัวให้ผ่านพ้นไปให้ได้ก่อน หลายสิ่งหลายอย่างขึ้นเหมือนกับว่าถ้าเราผ่านวันนี้ไปได้ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ ตัวเราเองนะเรามีความสามารถในการ รับมือกับปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างดี ขอเพียงแต่ว่าไม่ต้องอ่อนไหวมากจนเกินไป ไม่ต้องเอาอารมณ์ไปจับมากเกินไป มีปัญหาอะไรมาจัดการไปตามนั้นนะคะ จัดการไม่ได้นะ เราก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่ม หรือบางทีก็ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ลองดูนะคะ ถือว่าเป็นอีกวันที่เราไม่ค่อยมั่นใจนะคะ แต่เนี้ยปัญหาหนักๆไม่ใช่เรื่องของงาน ปัญหาหนักๆเป็นเรื่องของการเงิน รู้สึกว่าอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างที่ค่อนข้างกระทันหัน แล้วก็มาโดยที่เราไม่ตั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะฝากชาวราศีเมษวันนี้นะแม่หมออัพคลิปให้ดูแบบ ล่วงหน้า1วัน เพราะฉะนั้นให้เตรียมแผนสำรองเอาไว้ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ดังนั้นวันนี้เก็บเงินเก็บทองไว้ในขณะเดียวกันนะวางแผนการเงินดีๆ ดูทางหนีทีไล่ว่ามันมีปัญหาอะไรที่ อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ และเราก็เตรียมพร้อมรับมือเอาไว้นะคะ ขอความช่วยเหลือไว้ล่วงหน้าก็ได้ หรือว่าคิดแผนการไว้ล่วงหน้าว่าถ้าเกิดแบบนี้เราจะทำอะไรยังไง คือพอเราดูกันล่วงหน้าเนี่ย คือมันอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคน แต่ว่าเราสามารถจะผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ อันนี้ก็ต้องตั้งใจกันหน่อยนะคะ ไม่ต้องเครียดมากนะคะ ไม่ใช่แบบว่ายิ่งดูคลิปแล้วยิ่งเครียด ไม่ใช่แบบนั้นนะ เพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นความเครียดความกดดันของเรานะคะ ในส่วนของความรักนะคะสำหรับคนโสดต้องบอกว่าอาจจะด้วยเรื่องราวเก่าๆนะเรายังลุกไม่ขึ้นเท่าไหร่ ยังรู้สึกเหมือนว่าตัวเองยังอ่อนแอตัวเองยังไม่พร้อมสำหรับการก้าวต่อไปข้างหน้า เราก็ต้องประคองความรู้สึกของเรานะคะ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครช่วยได้ เราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะเพราะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะเราเจ็บอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้มแข็งให้ได้นะคะว่าในวันนี้ ส่วนคนมีแฟนสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด ถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ ปัญหายังไม่ดีขึ้น ก็ต้องพยายามคิดกันต่อไป ว่าเราจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางไหนนะคะ ก็ต้องเข้มแข็งให้มาก บางทีบางปัญหาถ้ามันหนักมากๆ ถ้ามันต้องจบก็ต้องยอม นะคะ แต่ถ้ามันยังพอประทังได้อยู่ก็ประคับประคองไปก่อน ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ดีมาโดยตลอด ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งคำพูดคำจา หลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกันกับแฟนในทุกกรณีนะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะ ชาวราศีเมษไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ราศีพฤษภค่ะ วันนี้พายุเข้านะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง อันนี้ก็ต้องขออภัยกันล่วงหน้านะคะ ได้ The Emperor ค่ะ ราชาไม้ แล้วก็5ดาบ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ การงานดีมากนะ ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ได้มีโอกาสโชว์ฝีมือนะ แต่ว่ามันเป็นวันที่เหนื่อยเหมือนกันนะคะ คุณเองคุณก็เหนื่อย มีเรื่องต้องจัดการเยอะ เพียงแต่ว่า เราจะสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะคะ การเงินก็ยังถือว่าไปได้ดีอยู่นะคะ ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไร มีความมั่นคงนะคะ สิ่งไหนที่มันจะต้องจ่ายเราก็ยังมีจ่ายถือว่าโอเคมาก ความรักค่ะ คนโสดนะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายใจเนาะ มันไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ มีคนมาคุยแต่ก็อาจจะยังไม่ถูกสเปคเรา หรือบางทีเราอยากคุยกับใคร มันก็ดูเหมือนกับ ดูยังนิ่งๆนะคะ ไม่คืบหน้า เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำใจนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนเนี่ยต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง คำพูดคำจาที่มันรุนแรงเกินความเป็นจริง รุนแรงเกินสถานการณ์นะ ถ้าภาษาทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าใส่กันเกินเบอร์ไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นควบคุมให้ดีนะ ยอมได้ก็ยอมกันไปก่อนนะคะ ในเรื่องความรัก ราศีเมถุนค่ะ ได้8ดาบ 7ดาบ แล้วก็6เหรียญ สำหรับชาวราศีเมถุนการงานนะคะ วันนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิด เช่น บางทีเราคิดว่าวันนี้นะ งานเราจะทำนู่นทำนี่จะติดต่อนู่นนี่นั่น แต่บางทีปลายทางหรือคนที่เราไปติดต่อด้วยบริษัทที่เราจะต้องไปติดต่อประสานงานนะคะ อาจจะปิดหรือหยุดหรือคนที่เราต้องไปติดต่อด้วยเนี่ย เขาไม่พร้อมเขาหยุดอะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดทำให้ภาวะติดขัดได้ หรือบางทีอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ ทั้งเพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นๆรอบข้างเป็นคนก่อปัญหาให้เราต้องไปแก้ไปสะสางก็เป็นไปได้ โดยรวมก็กดดันในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ต้องอดทนต่อไปนะคะ การเงินยังมีปัญหาบ้างเล็กน้อย ไม่ราบรื่นเท่าไหร่ แต่ว่าคุณเองนะคะ ถ้าคุณใช้ไหวพริบดีๆหน่อยนะคะ ก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้เนาะ <laughs> ถือว่าพอผ่านได้ค่ะ เพียงแต่มันไม่ราบรื่นเท่าไหร่ มันยังมีปัญหาให้เราต้องจัดการ ความรักคนโสด มีคนคุยค่ะนะ เพียงแต่ว่าเราก็ยังลังเลเนาะ ก็สองจิตสองใจอยู่ว่าฉันจะ คือบางทีอาจจะคุยหลายคน หรือ <coughs> บางท่านคุยคนเดียว แต่ว่าเราก็ยังต้องดูไปก่อนนะคะเนาะ มันยังไม่มีอะไรแน่นอน ว่ากันไปเรื่อยๆ ส่วนคนมีแฟนนะคะ ต้องเน้นในเรื่องของความเท่าเทียม การดูแลเอาใจใส่กันที่พอเหมาะพอควรระหว่างเรากับแฟนเรานะ เขาเอาใจใส่เราเยอะ เราก็ต้องเอาใจใส่เขาตอบแทนนะคะ เราเอาใจใส่เขาเยอะเกินไป ถ้าสมมติว่าเขายังดูเฉยๆนิ่งๆ เราอาจจะต้องมาทบทวนว่ามันคุ้มค่าที่เราจะต้องทนอยู่กับคนคนนี้ หรือคบคนคนนี้ต่อไปไหม มันโอเคหรือเปล่านะคะ ก็ต้องทบทวนกันดูเนาะ เน้นที่ความเท่าเทียมค่ะวันนี้ ชาวราศีกรกฎ ราชินีดาบนะคะ แล้วก็5ถ้วย ราชาเหรียญ ในเรื่องของการงานถือว่ามีปัญหาอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องต้องจัดการ มีเรื่องต้องเคลียร์ มีเรื่องต้องสะสาง มันจะเป็นปัญหานู่นนี่นั่นวนมาหาคุณทั้งวันนะคะ ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ จัดการได้อยู่นะ ไม่ใช่จัดการไม่ได้ เพียงแต่บางทีเราจะต้องใช้ความเด็ดขาดมากหน่อยแค่นั้นเอง การเงินไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่นะคะ ก็จะหงอยๆเซ็งๆหน่อย <laughs> คือบางทีมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอะค่ะนะ แต่ก็ต้องอดทนนะคะ แล้วก็ต้องประคับประคองกันไป แต่ไม่ถือว่าเครียดนะคะ ไม่เครียดก็พอจัดการได้อยู่นะ ในส่วนความรักคนโสดน่าจะ เป็นวันที่เราโฟกัสในชีวิตของเรามากกว่า มันไม่มีความคืบหน้าในเรื่องความรัก ไม่ว่าจะมีคนคุยหรือไม่มีคนคุยก็ตามแต่มันค่อนข้างนิ่งนะคะ ก็ต้องดูกันไป ยาวๆอะนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีใครคุยก็ไม่เป็นไร เราก็ทำมาหากินของเราต่อไปนะคะ โฟกัสเรื่องตัวเองมากกว่า ส่วนคนมีแฟนการโฟกัสในเรื่องของตัวเอง โฟกัสงานของตัวเอง อาจจะเป็นในส่วนของเราหรือในส่วนของแฟนเราก็ได้ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์มันมั่นคงดี แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกัน อาจจะเป็นเราหรือเป็นเขาที่รู้สึกเหมือนว่าไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเวลาคุยกันให้เยอะๆ หาเวลาเจอกันให้มากขึ้นนะคะ ผ่อนลงไปบ้างในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องหาเงินหาทองนะคะ ทั้งเราทั้งแฟนเราก็ลองคุยกันดูนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ 4ถ้วย The Moon นะคะ แล้วก็ The World ในส่วนของการงานถือว่า ก็ไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่า ยังสบายๆอยู่นะ อาจจะอ่อนในเรื่องของความกระตือรือร้นหน่อย คือเหมือนกับว่าเราก็ทำงานในหน้าที่เราให้เสร็จอะค่ะ ไม่ได้มีความสุขมากมายนัก แต่ก็ยังพอเอาตัวรอดได้นะคะ ก็จะเบื่อๆเซ็งๆนิดหน่อย การเงินยังคงกังวลในเรื่องของอนาคต กังวลว่า สิ้นเดือนเนี่ยจะโอเคไหมเดือนหน้าเงินจะโอเคหรือเปล่าเอ๊ะปลายปีเงินที่เราคิดว่าเราจะได้ไหมเนี่ยคือเรากังวลไปในอนาคตมากจนเกินไป แล้วกังวลแล้วคิดในแง่ลบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นฝากชาวราศีสิงห์โฟกัสวันนี้ก็พอนะคะ ปัญหาวันนี้ให้อยู่ที่ตรงนี้ถ้าวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องไปคิดล่วงหน้านะคะวันนี้ใจเราไม่นิ่งเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดเรื่องไม่ดีนะคะ ความรักคนโสดน่าจะดีค่ะนะคุณก็เองจริงๆคุณเองคุณพอใจกับความโสดของคุณนะคุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวแบบนี้ดีไม่มีเรื่องให้ปวดหัวเพราะฉะนั้นการที่จะมีคนเข้ามาคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ผลกับความรู้สึกเรามากเท่าไหร่แต่โดยรวมวันนี้ก็ไปเรื่อยๆค่ะนะคะไม่มีความคืบหน้าแต่ก็ไม่เดือดร้อนหรือถ้าจะคืบหน้าเราก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะคะไปเรื่อยๆคุณมีแฟนถือว่าดีนะคะถ้าสมมติว่าเรามีปัญหากันมาก่อนหน้าวันนี้อาจจะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วแม่หมอมองว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นมีความสุขมีความสบายใจอาจจะพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตด้วยนะคะถือว่าดีมาก ราศีกันค่ะ 3เหรียญ10เหรียญแล้วก็7เหรียญวันนี้ดีนะคะชาวราศีกันในเรื่องของการงานโดดเด่นในเรื่องของการพูดคุย ในเรื่องของการประชุมการปรึกษาหารือการวางแผนงานนะคะ หรือแม้กระทั่งการติดต่อประสานงานพูดคุยต่างๆนานานำเสนอผลงานพวกนี้นะนำเสนอผลงานก็มีโอกาสจะสำเร็จมีโอกาสจะเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะการเงินก็ดีเช่นเดียวกันนะคะคล่องตัวมากอาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยก็เป็นรายจ่ายในครอบครัวซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วถือว่าโอเคนะคะไม่เดือดร้อนเลยค่ะมั่นคงดีมากด้วยวันนี้ ความรักคนโสดยังต้องดูไปเรื่อยๆเราเองเราโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินโฟกัสในเรื่องเงินเงินทองทองโฟกัสในเรื่องความมั่นคงของชีวิตเรามากกว่าที่จะโฟกัสความรักการที่จะมีใครมาคุยกับเราในวันนี้เราก็คุยไปเรื่อยๆเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ คนมีแฟนนะค่อนข้างที่จะนิ่งอะค่ะความสัมพันธ์เพราะว่าต่างฝ่ายต่างสนใจเรื่องอื่นต่างฝ่ายต่างสนใจเรื่องของการหาเงินมากกว่าที่จะสนใจว่าเอ๊ะเราจะพัฒนาความรักเราไปยังไงเราจะทำอะไรดีอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคุยกันก็คุยแต่เรื่องแบบว่าเนี่ย <laughs> เรื่องเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถ <coughs> อะไรประมาณเนี้ยนะคะมันก็เลยไม่หวานเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูเนาะทำให้ดีขึ้นได้ไหม ราศีตุลค่ะ 5 เหรียญค่ะ The Devil นะคะ 2 ดาบ ในเรื่องของการงานนะคะ วันนี้สุขภาพจิตไม่ดีเท่าไหร่ เรารู้สึกกังวลใจ กังวลใจกับสิ่งที่ทำ กังวลใจกับสิ่งที่ทุ่มเท เอ๊ะ งานที่ทำจะสำเร็จไหม งานที่ทำมันจะได้เงินได้ทองหรือเปล่า มันจะคุ้มค่ากับที่เราลงทุนไหม นู่นนี่นั่น เพราะคุณทุ่มเทเยอะ ในขณะเดียวกันคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่มั่นใจในสิ่งที่เราทำ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว เราก็ไม่ต้องไปกังวลใจมาก นะ ถือว่าทำดีที่สุดแล้วก็จบนะ วันนี้มีอะไรที่เราจะต้องทำ เราก็ทำแค่ทำให้ดีที่สุดก็พอนะคะ ผลลัพธ์ก็แล้วแต่มันจะเป็นไปแล้วล่ะ ไม่ต้องคิดล่วงหน้า ไม่ต้องกังวลล่วงหน้านะคะ เสียสุขภาพจิตเปล่าๆ การเงินให้ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีค่ะ มันเป็นค่าใช้จ่าย มีทั้งค่าใช้จ่ายจำเป็น มีทั้งค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ค่าใช้จ่ายที่เหมือนกับว่าแค่อยากได้อยากซื้ออยากมีอยากกินแค่นั้นเองนะคะ แล้วมันมีแนวโน้มว่าเราจะเอาอารมณ์เราเป็นใหญ่ไง เพราะฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ควบคุมความต้องการตัวเองให้ได้ รวมถึงความต้องการของการแบบว่าอยากได้อยากมีเยอะๆ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมีแบบว่า คนมาชักชวนนู่นนี่นั่นโดยเอาเรื่องผลประโยชน์มาล่อ และเรากำลังต้องการเงิน เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะถลำตัวในทิศทางที่ผิดมันก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นควบคุมให้ดี ดูให้ละเอียดรอบคอบนะคะ ในเรื่องเงินเงินทองทอง ความรักคนโสดเหมือนกับว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองนะ อาจจะมีคนอยากคุยกับเราก็ได้นะ แต่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรายังไม่โอเค วันนี้ขออยู่คนเดียวดีกว่านะคะ วันนี้ไม่คืบหน้าอะไรทั้งนั้นเรื่องความรัก ไม่ว่าเก่าว่าใหม่อะไรก็ตามแต่นะคะ ส่วนคนมีแฟนระมัดระวังปัญหากระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆ ด้วยเรื่องที่พูดแล้วไม่เข้าหูกันนะคะ <laughs> พูดไม่เข้าหูกัน แล้วก็ไม่พอใจกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องที่แบบว่าไม่ได้สลักสำคัญอะไรเลย แต่บางทีก็เก็บมาเป็นอารมณ์ เก็บมาต่อปากต่อคำ ทำให้เกิดมีปัญหา แต่มันเป็นปัญหาแบบลิ้นกับฟันนะคะ ไม่ต้องกังวลมาก เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หายนะคะ ราศีพิจิกค่ะ The Empress ค่ะ Judgment แล้วก็3ถ้วย การงานสบายๆนะคะ วันนี้ราบรื่นดี ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการ เราเองไม่เหนื่อยมากด้วย ค่อนข้างที่จะปล่อยวางได้ดี ปัญหามาก็จัดการไป คุณมีความสามารถในการจัดการปัญหาได้ดีด้วยนะคะ รับมือได้ดีมาก ในขณะเดียวกันไม่เครียดไม่กดดัน มีวิธีรับมือได้ค่อนข้างดี ทำให้เราไม่ต้องเครียดนะคะ การเงินก็ใกล้จะดีละ อาจจะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามา หรืออาจจะมีลู่ทางใหม่ๆนะคะ ตอบรับเลยนะคะ แล้วก็บางทีเงินที่เรารอคอยก็ใกล้จะมาละ อาจจะได้ข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งกำลังจะดีขึ้นต่อไปนะคะ ความรักคนโสดแน่นอนค่ะ มีความสุขสบายใจ วันนี้อาจจะได้นัดกินข้าวดูหนังฟังเพลงนะคะ ได้เจอกันสักทีนะคะใช้เวลาร่วมกันแต่ว่าอาจจะ มากกว่าเพื่อนนะคะ วันนี้มากกว่าเพื่อน แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟน แต่กำลังคิดละ เริ่มจะคิดแล้วว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นแฟนกับคนนี้ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนคนมีแฟนนี่ดีมาก วันนี้ถือว่าบางทีอาจจะได้ พูดคุยกันในเรื่องของอนาคต อาจจะพูดคุยกันว่าเราจะข้ามไปอีก step หนึ่งไหม ได้พูดได้คุยได้เจอนะคะ มีปัญหากันมาก่อนหน้าก็มีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจนะถือเป็นอีกวันที่มีความสุขของชาวราศีพิจิกค่ะ ราศีธนู แฮงแมนนะคะ 1 เหรียญแล้วก็4ดาบสำหรับชาวราศีธนูวันนี้ในเรื่องการงานไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ อาจจะเจอสภาวะหยุดชะงัก หรือจะเจอสภาวะที่คุณวางแผนแบบนี้ไว้ว่างานต้องไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตาม step แต่ว่ามันอาจจะได้แค่ step 1 step 2ไม่ไปถึง step 5 step 10อย่างที่คุณคิดนะคะ อาจจะด้วยปัญหาอะไรสิ่งหลายอย่างปัญหารอบตัวคุณอาจจะต้องมาดูใหม่แล้วล่ะว่า ไอ้ที่เราวางแผนไว้นะมันโอเคหรือยังนะคะ มีปัญหามีจุดอ่อนอยู่ตรงไหนก็แก้ไขกันไปนะคะ เพื่อที่ว่าวันต่อไปมันจะดีขึ้นนะคะ การเงินไม่มีปัญหาค่ะคล่องตัวดี ถือว่าโอเคมากๆ มีใช้มีจ่ายสบายๆนะคะ อาจจะมีเรื่องราวดีๆข่าวดีเรื่องเงินด้วยนะ ความรักคนโสดนิ่งๆอะค่ะ ต่อให้มีคนอยากคุยคุณก็เฉย คุณรู้สึกคุณเหมือนกับว่าคุณยังไม่พร้อมสำหรับความรักครั้งใหม่นะ อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่แบบนี้ก่อนเหนื่อย เหนื่อยกับหลายๆเรื่องในชีวิต ส่วนคนมีแฟน ความสัมพันธ์วันนี้ไม่ไปไหนมาไหนนะคะ ต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างเหนื่อย เหนื่อยกับเรื่องราวอื่นๆ บางท่านเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ คนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าปัญหายังอยู่นะคะ อาจจะ ไม่ใช่วันที่เหมาะจะมาพูดมาคุย เพราะฉะนั้นก็อยู่ใครอยู่มันดีกว่านะคะ วันนี้ ราศีมังกรค่ะ เก้าไม้นะคะ ราชินีเหรียญ แล้วก็เด็กถือดาบ ในเรื่องการงานไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ เจอสภาวะที่เหมือนกับว่าเราก็ทุ่มเทนะ เราพยายามเต็มที่แล้วทำไมงานมันไม่ไปไหนมาไหนเลย ก็ต้องอดทนต่อไปนะคะ ชาวราศีมังกรทำอะไรมากไม่ได้ ได้แต่อดทน การเงินยังดีอยู่นะคะ จัดการได้ค่อนข้างดี วางแผนได้ค่อนข้างดี ที่อยากจะเตือนกันก็มีแต่เรื่องของรายจ่ายนะคะ รายจ่ายคือบางทีเราจ่ายด้วยปริมาณที่เยอะ เกินกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดี คือเราหาเก่งอยู่แล้วแหละ แต่ก็จ่ายเก่งด้วยนะคะพิจารณาดู ความรักคนโสดมีปัญหาในการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้สึกดีๆกับใครบางคนอยู่ บางทีอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือเป็นแฟนเก่าเลิกกันไปแล้ว เรายังวนเวียนอยู่กับเขาทำให้ไม่ได้เปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามา อันนี้ก็เป็นได้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างวันนี้ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ออกแนวเป็นลบมากกว่าบวกเนาะ <laughs> หงุดหงิดรำคาญใจอยู่ไม่ได้ดั่งใจ ส่วนคนมีแฟนต้องระมัดระวังการเอาแต่ใจตัวเอง การเหวี่ยง การวีน การงอนนะคะ เพราะว่าบางทีแฟนทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเรา เราอยากให้เขาทำแบบนี้เขาก็ไม่ทำ โทรไปก็ไม่รับนะคะ ไม่ได้คำตอบที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นควบคุมความรู้สึก ควบคุมการแสดงอารมณ์ ควบคุมคำพูดคำจาให้ดีจะได้ไม่มีปัญหานะคะ ชาวราศีกุมค่ะ Wheel of Fortune นะคะ Justice แล้วก็3ดาบ สำหรับชาวราศีกุมนะ ในเรื่องการงานถือว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตคุณ โอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆในชีวิตจะเข้ามา หรือแม้กระทั่งปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุด อาจจะเป็นวันที่คุณต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นอีกนะคะ เราทำแบบเดิมๆต่อไปอาจจะ <coughs> มันก็ดีแหละ แต่ว่าบางทีถ้ามีการปรับเปลี่ยนบ้าง มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น นะในเรื่องการเงินยังพอได้มีจับจ่ายใช้สอย แล้วก็หมุนเวียน ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ลงตัวสมดุลมากอยู่นะคะ ถือว่าโอเคไปได้ ความรักไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ คนโสดนะ รู้สึกเหมือนกับอาจจะยังมีผิดหวังเรื่องราวเก่าๆ หรือบางทีอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราก็ว่าเราพิจารณาใครบางคนอยู่ แต่วันนี้อาจจะทุกอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรา เช่น อยากคุยกับเขาทักไปเขาไม่ว่างตอบ ก็เลยไม่ได้คุย เสียใจไปนะ เซ็งเลยประมาณนี้เนาะ เป็นวันที่ไม่ได้ดั่งใจ ส่วนคนที่มีแฟนต้องระมัดระวังการมีปากเสียงการใส่อารมณ์ คำพูดคำจาที่มัน ใช้อารมณ์มากกว่าที่จะใช้เหตุผลนะคะ อาจจะทำให้เกิดการ ทะเลาะเบาะแว้งได้ การทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยต้องบอกว่าต้องระมัดระวังให้ดีว่าไอ้เรื่องมดมันจะกลายเป็นเรื่องช้างได้ ถ้าเราควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูดคำจาเราไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากชาวราศีกุมระมัดระวังด้วย ราศีมีนค่ะ The High Priestess นะคะ ได้ราชินีพระจันทร์ ได้ The Hermit ค่ะ เด็กอัศวินเหรียญ ในส่วนของชาวราศีมีนในเรื่องของการงานวันนี้ต้องควบคุมอารมณ์ของเรานะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่คุณเองคุณเก่ง คุณฉลาด คุณเป็นคนที่มีความสามารถ เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในวันนี้ คุณสามารถที่จะจัดการได้หมดด้วยตัวคุณเอง ในขณะเดียวกันถ้ามีเรื่องจะต้องตัดสินใจให้เชื่อมั่นในลางสังหรณ์ของคุณได้เลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าลึกๆคุณบอกว่าทำแบบนี้ดีนั่นคือดีนะคะ ถ้าลึกๆบอกว่าอย่าทำนั่นคืออย่าทำ เชื่อในความคิดเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ดี ในขณะเดียวกันควบคุมอารมณ์ตัวเองดีๆด้วยนะคะ การเงินยังไปได้ดีอยู่นะคะ วันนี้อาจจะต้องประหยัดใช้ประหยัดจ่ายหน่อย คุณวางแผนควบคุมค่อนข้างดี ไม่อยากจะจ่ายเลย เงินอาจจะไม่กระเด็นไปเลยด้วยซ้ำวันนี้นะคะ ไม่จำเป็นฉันไม่จ่ายเพราะวางแผนมาดีมากนะคะ ไม่อยากใช้เงินอ่ะวันนี้ประหยัด ความรักก็ยังนิ่งๆนะคะ คนโสดก็ยังคงโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากิน ต่อให้มีคนมาชอบ มีคนอยากจะคุยกับคุณ คุณก็ยังรู้สึกว่าฉันยังไม่สนใจเท่าไหร่ วันนี้นิ่งๆ เพราะฉะนั้นไม่คืบหน้านะคะ คนมีแฟนก็เช่นเดียวกัน ความสัมพันธ์นิ่งๆ มันดูเหมือนกับว่าตกลงจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นแฟน เพราะว่าต่างฝ่ายต่างโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะ ทำอะไรเหมือนเดิม มันเป็นความสัมพันธ์แบบกิจวัตร เหมือนกับว่าคุยกันก็ได้ ไม่คุยก็ได้ เจอก็ได้ ไม่เจอก็ได้ ประมาณเนี้ย คือมันก็มั่นคงดีอยู่หรอก แต่ว่ามันไม่หวือหวา มันไม่ตื่นเต้น เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าฉันชอบอะไรแบบนี้ ฉันชอบอะไรแบบเดิมๆ คุณต้องพิจารณาว่าแฟนคุณเขาชอบแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ที่เขาไม่พูดแต่เขาคิดหรือเปล่า เขาคิดว่ามันเป็นปัญหาไหม อันนี้เราต้องพิจารณานะคะ ก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่ต้องลองคิดดีๆเนาะ แต่จริงๆแม่หมอว่าทำให้มันแบบว่าหวือหวาน่าสนใจตื่นเต้นมากกว่านี้หน่อยก็ดีนะคะ ฝากเอาไว้ให้คิดเนาะ ลองพิจารณาดู เรียบร้อยแล้วค่ะ คนเกิดทั้ง 12 ราศีนะคะ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ